นะครับต้องมารอดูนะครับผม
มาแล้วครับป้ายห้าร้อยเมตรครับเห็นไชนีสไทเปทีมชาติเกาหลี แอล เอ็กซ์ มาเลเซียโอ้โหมากันครบครับ
ห้าร้อยเมตรสุดท้ายครับ
มาดูครับมาดูครับ สองสามสี่ห้าครับ
เสื้อม่วงก็มาครับจากอินโดครับ
โห ดูไม่ออกครับตอนนี้ อีกนิดนึงครับจะเห็น ตรังกานูนะครับข้างหน้า
โอ้อินโดมาแรงมากครับตัวเบสอาเซียนนะครับ
นี่ครับ
แล้วเข้าที่สองด้วยนะคิดว่าโอ้
โอ้โห
เหมือนเห็นน้องเฟรมด้วยนะเมื่อกี้เฟรมธนาคารนะครับขึ้นมาอยู่แนวหน้าๆนะ sprint นะครับ
The second place for today's stage is the riders in the best ASEAN jersey.
INDONESIA นะ
Terry Kusuma.
มาแรงนะคูซูมาครับ
เป็นเป็นนักปั่นระยะกลางในในใน
This is the champion of today's stage, Dylan Sunderland, former World Tour rider.
ส่วนนี้ครับเป็นตำแหน่งที่สอง สาม สี่และห้าครับที่โอ้โหยกกันมันเลยฮะ
ซ้ายสุดมีธนาคารชัยสมบัตินะครับผม
มาสปรินต์กับเขาด้วยนะครับ เป็นเป็นถ้าผมเป็นโชเอะนี่เคืองแล้วเนี่ยโดนธนาคารตีหัว
ตีหัวกันเองฮะ
เนี่ยครับธนาคารเข้าก่อนโชเอะแล้ว โอ้ยกหน้าเลยครับ เสื้อม่วงของเรา เทเดอร์ครับ
ครับมูฮัมหมัดแอนดี้โรยันนะครับมาจากทีมชาติ INDONESIA ครับ อันดับที่สามครับเรมอนเครเดอร์จากยูเคียวครับอันดับที่สองเทริยาดาคูซูมาจากทีมชาติอินโด